ทุกวันที่1ของเดือน ชาวบ้านทุกคนจะมุ่งหน้ามาที่ธนาคารหมู่บ้านตำบลบ้านถ้ำเพื่อนำเงินมาฝาก โดยมีกรรมการหมู่บ้านทำหน้าที่เป็นนายธนาคารรับฝากเงิน ซึ่งปัจจุบันในอำเภอดอกคำใต้ มีธนาคารหมู่บ้านทั้งสิ้นจำนวน 48 แห่ง กระจายอยู่ใน 4 ตำบล โดยชาวบ้านมีการรวมกลุ่มกันเป็นเครือข่ายอย่างเข้มแข็ง ร่วมกว่าทศวรรษ พร้อมกับการสนับสนุนจากสสส.ในการจัดทำกระบวนการ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจน อันนำมาสู่ความสุขของคนในสังคม
ถ้าพี่น้องเรานะรวมกลุ่มทำทำนบกั้นเงินตามแนวพระราชดำริจะทำให้นะชาวบ้านนะสามารถ รวมพลังนะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะโดยคนภายในชุมชนไม่ให้เงินรั่วไหลไปข้างนอกและที่สำคัญคือจัดระบบการเงินของคนในชุมชนได้ให้ชุมชนสามารถหมุนเวียนภายในแทนที่จะไปกู้นายทุนที่ดอกเบี้ยราคาสูงมากทุกคนรวมพลังช่วยกันและนำสิ่งที่เกิดผลจากการปฏิบัติการร่วมกันในเรื่องของการออมมานำมาสู่เรื่องของการจัดสวัสดิการให้พี่น้องในทุกเรื่องได้
มันน่าจะเกิดประโยชน์กับชุมชนก็เลยคิดว่าเราน่าจะ ตั้งกองทุนสวัสดิการขึ้นมาในระดับตำบลเพื่อที่จะ ได้ ช่วยเหลือ พี่น้องของเราที่อยู่ในชุมชนในตำบลเราน่าจะมีส่วนสร้างของเราขึ้นมาเอง ด้วยการพึ่งพา ตนเอง
จุดสำคัญของธนาคารหมู่บ้านอำเภอดอกคำใต้ คือระเบียบของธนาคาร ที่สมาชิกทุกคนต้องมีสัจจะในการออม โดยทุกๆวันทำการ สมาชิกต้องนำเงินมาฝากอย่างน้อย 10 บาท ถ้าขาดฝากเกิน 3 ครั้ง จะถูกปรับโดยการตัดสิทธิ์กู้ภายในระยะเวลา 1 ปี ในการกู้ไม่จำเป็นต้องนำที่ดินหรือบ้านไปค้ำประกัน และคิดดอกเบี้ยเงินกู้ถูกกว่าเงินกู้นอกระบบ
เพียงแต่สมทบปีละ200 200เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นเอาน้ำใจมาให้กันเพื่อเป็นตัวยึดเหนี่ยวคนในชุมชนในตำบลให้เกิดความรักความสามัคคีร่วมกัน
เวลาตี เฮาบ่มีธนาคารช่วยได้เจ้าเวลาที่ว่าจุกเจ็บป่วยที่เวลาฉุกเฉินอย่างเอี้ยเปิ้นก็ฮื้อเหมือนกันนะเจ้า แต่บ่มีดอกอีนะเปิ้นช่วยเฮาได้นักอะเจ้า
ธนาคารหมู่บ้านจึงถือเป็นแนวทางสำคัญในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของชุมชน ลดการพึ่งพิงเงินกู้นอกระบบ และเป็นหนทางเลือกหนึ่งในการช่วยเหลือระหว่างชาวบ้านด้วยกันในหมู่บ้าน ที่ก่อตัวเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้น โดยอาศัยทุนทางสังคมเป็นพลังในการขับเคลื่อน
การเป็นเจ้าของธนาคารเองเนี่ยมันทำให้การทำงานด้วยกันการอยู่ด้วยกันการรักกันเข้าใจกันพอจะมีองค์ความรู้มีเรื่องราวที่ดีๆก็มาเติมเต็มกัน
ผู้ใหญ่ในชุมชนมีศักยภาพที่มั่นคงแล้วก็ มีความรู้ที่ ไม่ต้องไปศึกษามาค่ะ แต่สามารถเรียนรู้ได้จากในชุมชนเอง
เพื่อช่วยเหลือประชาชนคนยากไร้ให้มีหลักประกัน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน จากกองทุนหมู่บ้าน จนถึงธนาคารหมู่บ้าน จึงต่อยอดไปเป็นสวัสดิการบำนาญชุมชน ที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ในทุกตำบลของอำเภอดอกคำใต้ เช่นเดียวกับที่ตำบลคือเวียง วันนี้ทุกหัวใจของคนในตำบลกำลังชุ่มชื่น จากการช่วยเหลือของเงินกองทุนสวัสดิการชุมชน
คนที่ออมเงินเนี่ยที่บ่กู้ก็ถือว่าได้เอื้อกับคนที่ลำบากกว่าคนที่ด้อยโอกาสกว่าคนที่ยากจนกว่า
ที่เฮาเจ็บเฮาป่วยเฮาไปไหนบ่ได้ไปโรงพยาบาลไหนหยังก็เปิ้นก็เอาให้เฮา
วันนี้ชาวดอกคำใต้เกือบทุกคนรักการออมมากขึ้น รู้จักการจัดการหนี้สิน เลิกพึ่งพิงเงินกู้นอกระบบ เกิดศรัทธาและเห็นคุณค่าของตนเอง เห็นพ้องต้องกันว่าน้ำใจสำคัญกว่าเงิน และนี่คือดอกเบี้ยแห่งความสุขที่เกิดจากการมีธนาคารหมู่บ้านและกองทุนสวัสดิการชุมชน พลังที่ผลักดันให้ทุกคนก้าวพ้นความทุกข์ไปยืนอยู่บนถนนแห่งความสุขได้อย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ